การพยาบาลเด็กที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารที่รักษาด้วยยานะคะ หนึ่ง ไดอาเรีย หรือว่าอุจจาระร่วงค่ะ สาเหตุนะคะก็จะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส ฟังกัส หรือว่าอะมีบาค่ะ หรือว่าจะเกิดจากการที่ไม่ได้ติดเชื้อก็เป็นไปได้ค่ะ หรือว่าเช่นเกิดจากพิษของยา การขาดแลคเตส หรือว่าการให้นมมากเกินไปค่ะ พยาธิสภาพนะคะก็คือเชื้อแบคทีเรียค่ะจะเกาะอยู่กับ ลำไส้เล็ก ซึ่งจะสร้างสารอินเทอโรทอกซินค่ะ หลั่งออกมาทำปฏิกิริยากับลำไส้เล็ก ซึ่งจะทำให้ หลั่งเกลือแล้วก็น้ำออกมา ส่งผลให้เกิดอุจจาระเหลวค่ะ หรือว่าขาดน้ำหรือว่าขาดเกลือนั่นเองค่ะ อาการและอาการแสดงก็จะขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงค่ะ เช่น ระดับความรุนแรงเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีการกระหายน้ำ ริมฝีปากแห้งเล็กน้อย การดูแลนะคะก็จะให้ โอ อาร์ เอส ห้าสิบ ซีซี ต่อกิโลกรัมใน สี่ ชั่วโมงแรกค่ะ ระดับปานกลางนะคะ ก็จะมีอาการกระหม่อมบุ๋ม แล้วก็เริ่มกระสับกระส่ายค่ะ การดูแลนะคะก็จะให้ โอ อาร์ เอส หนึ่งร้อย ซีซี ต่อกิโลกรัมใน สี่ ชั่วโมงแรกค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นระดับรุนแรงนะคะ ก็จะมีอาการซึม บี พี ก็จะต่ำ เพาก็จะเร็วค่ะ หอบลึกไม่มีปัสสาวะค่ะ การดูแลนะคะ ก็จะให้ ไอ วี ทาง normal saline แล้วก็จะให้ อาร์ แอล ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อกิโลกรัมค่ะ ภายใน สอง ชั่วโมงแรกค่ะ กระเพาะอาหารและลำไส้เล็กอักเสบค่ะ พยาธิสภาพนะคะ เชื้อโรคต่างๆค่ะ จะผ่านลงไปถึงลำไส้เล็กค่ะ เข้าเยื่อบุลำไส้เล็กค่ะ แล้วก็จะหลั่งสารพิษทำให้เยื่อบุแดงแล้วก็บวมค่ะ สาเหตุนะคะก็จะเกิดจากการติดเชื้อ ติดเชื้อไวรัสหรือว่าอีโคไลค่ะ อาการนะคะก็จะเป็นเอ่อจะมีอาการอาเจียนถ่ายเหลว หรือว่ามีไข้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ เอ่อปวดท้อง ท้องเดิน ท้องอืด การรักษานะคะ โรคนี้นะคะสามารถหายเองได้ในเด็กเล็กนะคะ แพทย์จะพิจารณาให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบค่ะ สาเหตุนะคะก็จะเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ความเครียดที่รุนแรงหรือว่าเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะอาหารค่ะ อาการและอาการแสดงนะคะก็จะมีอาการปวดท้อง จุกแน่นบริเวณใต้ลิ้นปี่ คลื่นไส้ อาเจียน หรือว่าเบื่ออาหารค่ะ กลไกของการเกิดโรคกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ ก็จะเกิดจากการหลั่งกรดที่มากขึ้น แล้วก็การค้างค้างอยู่ในกระเพาะอาหารนานเกินไปค่ะ การรักษานะคะก็คือเราจะบรรเทาอาการปวดก็คือให้ยาเช่นยาธาตุน้ำขาวค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโรคกรดไหลย้อนค่ะ โรคกรดไหลย้อนนะคะอาจจะเกิดขึ้นเมื่ออาหารหรือกรดในกระเพาะอาหารกลับตัวเข้าสู่หลอดอาหารค่ะ อาการและอาการแสดงนะคะก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน หรือว่ากระสับกระส่ายค่ะ การป้องกันนะคะเราก็จะอุ้มเลอก่อนหลังที่ให้นมค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารที่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ หนึ่ง โรคลำไส้โป่งพองค่ะ สาเหตุนะคะยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ อาจจะเกิดจากพันธุกรรมหรือว่าเกิดจากการหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์ประสาทที่มาเลี้ยงบริเวณลำไส้ตั้งแต่ที่เป็นตัวอ่อนค่ะ อาการนะคะก็จะไม่ถ่ายขี้เทาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกค่ะ ท้องอืด แล้วก็อาเจียนปนน้ำดีค่ะ การดูแลนะคะก็จะให้สวน normal saline หรือว่างดประหลอดวัดประหลอดค่ะ การรักษานะคะก็จะทำการผ่าตัด colostomy ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโรคลำไส้กลืนกันค่ะ สาเหตุนะคะยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดค่ะ อาการและอาการแสดงนะคะจะมีอาการอย่างเฉียบพลันค่ะ ก็คือร้องไห้รุนแรง ปวดท้องอาเจียนเป็นของเก่า คลำได้ก้อนในท้องหรือว่าถ่ายเป็นอุจจาระมีมูก แล้วก็คล้ายๆกับแย้มผลไม้ค่ะ การรักษานะคะก็จะให้แบเรียมสวนค่ะ ถ้าไม่หายก็จะทำการผ่าตัดค่ะ